สวัสดีค่ะ มาดูดวงรายรายวันกันนะคะ ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ อย่าลืมว่าดูดวงอันนี้เป็นดวงดูรายวันนะคะ ดูจะดูส่วนรวม เป็นดวงส่วนรวมจะไปตรงกับของใครมั่งนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ กิเลส ตัวกิเลสเป็นพื้นฐานกิเลสนี่ไม่ใช่สิ่งไม่ดีนะคะ ตัวกิเลสเนี่ยกระตือรือร้น หรือว่าปัญหากำลังจะมีนะ เพราะตัวกิเลส ตัวกิเลสจะทำให้มีมีปัญหา มีกะมีความเดือดร้อนเดือดร้อนถึงกับว่า มีความเดือดร้อนถ้าคุณเดินทางที่ถูกมีทางกิเลสที่ถูกเนี่ย คุณเหมือนว่าวันนี้ชีวิตของคุณสับสนวกวนนะ แต่คุณก็ขจัดปัดเป่าคุณเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินเรื่องอะไรเนี่ย คุณจะฝ่าฟันไปได้นะ คุณถึงยังไงคุณก็เป็นมีสตินะ คนเกิดวันอาทิตย์มีสติ หนึ่งดาบเนี่ยหนึ่งดาบของเอ่อของพวกมีศีลธรรม หรือว่าหนึ่งดาบพวกทรงศีลเนี่ย หรือพระเนี่ยนะ เหมือนอะไร เหมือนอะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่พินุษใจดำ แต่ว่าเหมือนคุณต้องมี มีความเข้มแข็งอยู่ในตัว ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวอยู่ในตัว ไม่ว่าสิ่งนั้นที่คุณตัดสินใจเนี่ย คุณฝ่าฟันเอาความสำเร็จไปให้ได้ คุณทำ ทำอะไรตามวันนี้เป็นวันที่ตามใจของตัวเองนะคะ ไม่รู้ล่ะที่ตัดสินใจทำไปแล้วเนี่ย ทุกนั้นจะตามมาพัวพันมาผูกพันเนื้ออะไรอย่างเงี้ย คุณไม่คิดหน้าคิดหลัง คุณเอาตามใจของคุณที่ชอบนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์วันนี้อย่าประมาทชีวิตนะ ถ้าพลาดพลั้งไปมันจะพัวพันจะเหมือนคุณจะเป็นเหมือนคนโรคซึมเศร้าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเผื่อมันมันมีความทุกข์กังวลเดือดร้อนอะไรหรือว่าขัดสนเรื่องงานเรื่องเงินอะไรแล้วแต่คุณก็ตั้งสติวันพรุ่งนี้จะหาทางออกได้อย่าเอาทำอะไรที่แบบว่าให้มันเป็นงัวพันหลักในตัวคุณนะคะ ของคนเกิดวันอาทิตย์เพราะจิตใจคุณสับสนว้าวุ่น มันเป็นที่บางคนก็มีภาระจำยอมนะคะ เหมือนจะต้องยอมทำทุกอย่าง บางทีก็อืมเอาหน้าไว้ก่อนทั้งทั้งที่ไม่รู้หรอกว่าเอาขาเนี่ยไปก้าวกับโซ่คล้องพัวพันกับตัว ว่าจะโดนลากไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้ ตั้งสติให้ดี เพราะว่าวันพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันที่ทำอะไรก็ได้เริ่มต้นอะไรก็ได้นะคะ คิดให้ดีคิดให้หนักคุณรู้เนี่ยคุณมีทุกข์ทางใจแต่คุณแบบเงียบไม่บอกใครนะคะ คุณจะคิดฝ่าฟันจะคิดช่วยเหลืออะไรไปได้คุณเหมือนคุณ แก้ไขปัญหาด้วยตัวของตัวเองนะคะ ของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่อย่าลืมว่าไพ่ที่ดูนี้เป็นไพ่วันเดียวนะคะ ถ้าคนไหนถ้าดีก็รีบทำ ถ้าคนไหนไม่ดีก็ตั้งสติ วันนี้อย่าไปทำเรื่องไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย ตามแต่จะไปโดนตกของใครนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะ คุณมีความเข้มแข็ง มีความสำเร็จในตัว คุณทำอะไรก็ได้จะเป็นหญิงหรือชายนะ คุณได้หนึ่งคทาในฝ่ามือ คุณเป็นคนที่ทำอะไร ได้มีความสำเร็จนะ คุณมีเหมือนว่ามีพรสวรรค์แห่งตัวเอง หรือมี มีสิ่งดีๆกับตัวเองน่ะ เหมือนว่า แล้วก็หนึ่งไม้เท้าหนึ่งคทาตัวนี้นะ เหมือนมีเทพเจ้าคอย เออ ช่วยผ่อนเบา แบ่งเบาแบ่งภาระให้คุณ ตอนนี้คุณมีปัญหาไม่ว่าจะภาระเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือเรื่องหนี้สินอะไรแล้วแต่นะคะ จะเป็นภาระเรื่องงานเรื่องเงินเนื้ออะไรเงี้ย คุณเหมือนว่ามันลำบาก คุณอยู่บนยอดเนี่ย เหมือนว่าจำเป็นต้องอุ้ม จำเป็นต้องแบก ไม่รู้ว่าไปโดนภาระอะไรนะ มันแบกมันหนักนักนะ เก้าคทาเนี่ย แต่มันมีความสำเร็จ ปัดทุนจะสำเร็จได้คุณก็เหน็ดเหนื่อย เป็นเพราะอะไรคุณมีพลังงานพิเศษอยู่ในตัวอยู่ในฝ่ามือของคุณ คุณทำไปได้สำเร็จนะ คนเกิดวันจันทร์เช่น สมมุติคุณมีภาระหนี้สิน คุณก็จะทำงานอันเนี้ยเพื่อชดใช้ให้สำเร็จ งานเนี่ยคุณได้รับมอบหมายมาอย่างดีก็ได้สำเร็จงานอันนี้ หลักฐานอันนี้คุณอยากจะสร้างบ้านสร้างรถเนื้ออะไรเนี่ยเป็นสิ่งสิ่งที่หนักหนาหรือคุณรับภาระรับผิดชอบอะไรคุณหนักหนาแต่คุณก็ มีความสุขในการกระทำของคุณนะคะคุณมีความสำเร็จเหมือนคนมีพรสวรรค์มีสิ่งดีๆอยู่ในตัวเหมือนเทพประจำตัวของคุณน่ะ วันนี้เหมือนเทพประจำตัวมาช่วยให้ความสำเร็จกับคุณนะและครอบครัวก็อยู่ได้เหมือนว่าถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้นำที่ดีถ้าเป็นผู้หญิงก็ เป็นผู้หญิงที่ใจลื่นเริงเหมือนอารมณ์ดีพูดอะไรก็เชื่อฟังเหมือนเป็นกุลสตรีนะคะสำหรับไพ่วันนี้จำเพาะของคนเกิดวันจันทร์นะ มี ทุกสิ่งทุกอย่างดีจะลงทุนก็ได้ทำอะไรก็ได้มันมีความสำเร็จให้นะคะวันนี้ค่ะ ต่อมาดูของคนเกิดวันอังคารนะคะ ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารนะคะ เกิดวันอังคารค่ะ สิบเหรียญค่ะคนเกิดวันอังคารการเงิน คล่องแต่ว่าคุณ จะทำร้ายตัวเองความเชื่อความที่ว่า ไม่ จากความสุขดีๆคุณน่ะไม่ยอมยุ่งกับใครเหมือนตัวคนเดียวโดดเดี่ยวเหมือนไม่มีมิตรไม่มีอะไรไม่อยากยุ่งไม่มีสังคมเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะคนเกิดวันอังคารเนี่ยมีส่วนหนึ่งที่ไม่อยากยุ่งกับใคร และก็มีการเจ็บป่วยนะ กินไม่ได้ก้าว กินไม่ได้นอนไม่หลับ เนี่ย กินมีพลังงานแห่งเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมาตักมาเตือนเหมือนว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับนอนหลับหลับตื่นตื่นให้ระวังตัวหน่อยการเงินเหมือนการเงินเหมือนกัน คุณต้องระวังอย่าอย่า มีเงินก็อย่าใจดีนะถ้ามีเงินก็อย่าใจดีใครมายืมมาขอ ขอยืมเมื่อไรก็ต้องใจแข็งไว้นะเพราะว่าคุณมันอยู่ในความทุกข์มันเหมือนว่ามีสุขแล้วก็จะมีทุกข์นะเพราะว่าจะบางทีก็จะโดนเหมือนยืมไปอาจจะไม่ได้คืนนะ ถ้วยเนี่ยฮะอย่างสามถ้วยเนี่ยเหมือนคุณมีแรงฝังใจแรงอาฆาตนะคุณก็เหมือนว่า แบบถ้าเผื่อคุณใจฟ้างคุณหมดเนื้อหมดตัวก็หมายถึงว่า ถ้าคุณให้เงินคนเขายืมไปเนี่ยคุณจะได้คืนยากหรือบางทีคุณจะ อย่าไปประกันอย่าไปเป็นนายหน้าอย่าทำอะไรแล้วแต่ ให้คุณใจแข็งๆไม่งั้นก็เหมือนว่าคุณจะเหมือนว่าแทบจะหมดเนื้อหมดตัวสิ่งที่คุณสร้างสมมานะคุณตอนนี้บุญกุศลชะตาของคุณดวงเปิดนะดวงเรื่องการเงินเงินที่เก็บนี้อะไรก็เปิดให้คุณแต่คุณต้อง ใจแข็งถ้าคุณมีเงินมีทองคุณต้องใจแข็งหรือว่าใครมาขอหยิบขอยืมคุณต้องไม่ให้เพราะว่าคุณก็ตอนนี้คุณก็เหมือนทำตัวเหมือนตัวคนเดียวอยู่นะคะเนี่ยไม่มีอะไรนะล่อนจ้อนอยู่เนี่ยอย่าไปอย่าเชื่อใจใครเนี่ยอะไรเนี่ยข้อควรระวังของคนเกิดวันอังคารนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันพุธค่ะ ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธนะคะ คนเกิดวันพุธ มีพลังอำนาจเป็นคนเก่งเหมือนว่า ตอนเนี้ย มีทั้งดีและไม่ดีนะคะปนกันในตัวคุณบางทีก็เหมือนเป็นคนดีคุณเอาชนะได้ทุกอย่างคุณอยู่ในที่แหล่งไม่ว่าจะที่ทำงานมีที่อะไรตอนนี้จะถ้าคนมีความรักก็สมหวังหลง คู่ครองมีคู่ครองไม่ว่าหญิงหรือชายจะหลงคู่ครองจะเชื่อฟังคุณมีทั้งมิตรและศัตรูคุณมีพลังงานแห่งเทพที่ช่วยเหลือคุณดีแต่คุณก็มีพลังงานแห่งเจ้ากรรมนายเวรคอย คอยคุ้มกันคุณเห็นไหมว่าคุณเนี่ย คนเกิดวัน วันพุธเนี่ยเดี๋ยววันนี้ดีวันนี้ไม่ดีวันนี้ดีวันนี้ไม่ดีจะขึ้นขึ้นลงลงเดือนนี้ดีเดือนนี้ไม่ดีชะตาชีวิตเป็นมาทั้งปีทั้งชาติจะเป็นอย่างเนี้ย ขึ้นไม่ได้นานตกเอ่อตกก็ไม่ได้นานเดี๋ยวแบบดูถูกไม่ได้กำลังจะดูถูกเขาก็มีดีขึ้นมานะคะ คุณถ้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้คนเกิดวันพุธนะคะ เป็นคนที่หลงคู่ครองเชื่อฟังคู่ครองรักคู่ครองเป็นคนรักครอบครัวดีนะคะแต่บางครั้งคนเราจะรักครอบครัวบางครั้งก็ต้องลืมหูลืมตาอย่าเป็นทาสเขาชีวิตที่ย่ำแย่อยู่นี้นะบางคนนะคะใครเกิดวันพุธบางคนเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ก็ ต้องฝืนต้องแก้กรรมจะได้ไม่ต้องมาเป็นทาสกับคู่ครองโดนเขาแทงข้างหลังโดนเขาไม่เขานอกใจนี่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบไม่มีความสุข นะคะ ต้องแก้เสียอะไรเสียของคนเกิดวันพุธเลยไพ่เนี่ยมันมีสองตัวอย่างนี้นะคะของคุณวันนี้เอาสรุปว่าไม่ดีให้นั่งอยู่ให้ใจเย็นๆอยู่ดีๆอย่ามีเรื่องมีราวอย่าสู้รบตบมืออย่าใจร้อนหรืออย่าขี้หึงนะคะมันจะเกิดเรื่องขึ้นได้นะคะคนเกิดวันพุธค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ขอเป็นตัวแทนตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพฤหัสนะคะ ดูของคนเกิดวันพฤหัสเอ๊ะ คนมีเสน่ห์นะ คนมีเสน่ห์คนเก็บงามเรื่องของตัวเอง คนมี จะเป็นทุกข์หรือสุขไม่ค่อยเปิดเผยให้ใครแต่คุณเป็น ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้เป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วคุณก็เหมือนมีความลับส่วนตัวนะแต่คุณทำอะไรเป็นชีวิตที่ดีไม่ขัดไม่สนนะคุณไม่ได้ขัดไม่ได้สน คุณมีความลับส่วนตัวของคุณเนี่ยไม่ได้ขัดไม่สนแต่ว่า จะเป็นที่แบบว่าบางคนก็จะเดินทางที่ผิดๆนะคะจะมีจะทำข้อความลับของคุณเนี่ยคุณทุกข์ใจคุณก็ทุกข์อยู่คนเดียวคิดคนเดียวอะไรคนเดียวนะคะแต่คุณก็เป็นพวกนางฟ้า เป็นพวกที่แบบว่าจะอะไรอะพลังงานดีๆอะคอยคุ้มภัยนะตกก็ตกไม่นานเนี่ยวันนี้แต่อันนี้วันนี้มีถึงว่าคุณมีทั้งทุกข์และสุขคล้ายๆมีความรักก็สมหวังแต่พอรับหลังคุณก็มานั่งทุกข์เหมือนพวกรักที่รักผิดๆอะ ไปรักของคนอื่นหรือว่าถ้ามีเหมือนไปแอบชอบของคนอื่นเหมือนถ้าเจอก็ได้สุขพอรับหลังก็มีทุกข์หรือบางทีคุณทำเรื่องอะไรไม่ไม่บอกใครแต่คุณอะเป็นคนที่ว่าการเงินมีคล่องการงานมีความสำเร็จแต่ระวังอะจะมีเรื่องวุ่นวายในที่ทำงานวันนี้ต้องใจเย็นๆนะคะคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยวันนี้ต้องใจเย็นๆแบบว่าเลยที่ทำงานบางทีเราจะอารมณ์ร้อนจะวู่ วู่วามกับที่ทำงานอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับพวกนี้อาจจะดีขึ้นวันนี้จะถามว่าจะดีไหมมันมีความทุกข์อกทุกข์ใจอยู่ในตัวเองนะคะถึงจะมีเสน่ห์ใครเห็นใครชอบแต่ความในใจอะเราไม่ได้พอใจที่คนหลงไหลนะคะแต่เราตัวเราเนี่ยมีทุกข์ หลบซ่อนอยู่ในหัวอกนะคะ คนเกิดวันพฤหัสค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันศุกร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์ค่ะ มีหนึ่งดาบหนึ่งดาบของเธอบอกให้คุณมีความสำเร็จนะคะ คุณมีจะมีความสำเร็จไม่ว่าจะเรื่องความรักเรื่องคิดอะไรคุณจะฝ่าฟันไปได้นะคะ คุณวันนี้ดีมีพลังงานแห่งดวงอาทิตย์นะคะ มาอยู่ในชะตาชีวิตของคุณที่คุณทุกข์ร้อนหรืออุปสรรคหรือปัญหาอะไรเนี่ย ถ้าคุณทำในวันนี้แก้ไขในวันนี้นะความสำเร็จแสงสว่างมีมาหาคุณ แต่เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย อันนี้คุณมีพลังแห่งความสำเร็จ แต่คุณก็ยังมีเจ้าพลังแห่งเจ้ากรรมนายเวรตามอยู่ พลังงานที่คุณไม่รู้ตัวตามติดแทง คุณมองไม่เห็น คุณไม่รู้ คุณสงสัยว่าเป็นอะไร แต่มันเหมือนว่าจะเตยคุณจะเหมือนคนมีกรรมอ่ะ มีเจ้ากรรมนายเวรติดตามตัวจะไปตรงของใครนะคะ บางคนก็ รุ่งก็รุ่งไปเลยนะคะ บางคนความรักความอบอุ่นดี คุณฝ่าฟันเรื่องความรักอุปสรรคไปได้ บางคนก็มีแสงสว่างตามแต่ว่าจะไปตรงกับคนไหน แต่บางคนเจ้ากรรมนายเวรก็ไม่ได้ถอดไม่ได้ถอยนะคะ เก้าดาบเนี่ย เก้าดาบนะมีพลังงานแห่งเจ้าเจ้ากรรมนายเวรพลังงานแห่งเด็กพลังงานแห่งเหมือนว่าพวกมีเขี้ยวมีอะไรเหมือนเป็นพลังงานชั่วร้ายดุร้ายมีแต่กะโหลกเนี่ย มาตามติดตามตัวเหมือนไม่ให้คุณนอนหลับ ไม่ให้คุณนอนหลับ ไม่ให้คุณเหมือนจะนอนก็สะดุ้ง เป็นไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ คุณก็ต้องแก้ไขแต่ถึงยังไงก็มีวันนี้ก็เป็นวันดีๆของคุณวันที่มี อีสิ่งนี้ไม่ดี อีสิ่งนี้ดี อีสิ่งนี้ดีอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนว่ามันจะได้ จะได้แบบแสงสว่าง เรื่องการงานความรักฝ่าฟันไปได้ ชะตาชีวิตที่เข้มแข็งมีแสงสว่างมีพลังของแสงอาทิตย์มาคุ้มนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานแห่งดวงอาทิตย์มาคุ้มคุณนะคะ ของคนเกิดวันศุกร์วันนี้ค่ะ ต่อมาดูของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันเสาร์ค่ะ คนเกิดวันเสาร์นะคะ วันนี้คุณมีเอ่อ ประสาท ประสาทแห่งความดีความชั่วนะคะ คุณทำดีสิ่งที่ดีดวงดีกำลังจะเปิดฟ้าเหมือนว่าถ้าคุณทำไม่ดีก็ไม่ดี คุณต้องไม่คุณต้องใช้ชีวิตเรียบๆอย่างตรงนะ ความสุขก็ไม่ต้องให้ล้นมาก คุณมีความ แต่คุณก็จะมีความสำเร็จไปได้ ทำอะไรก็มีไปได้ มีหนึ่งถ้วย มีสองถ้วยกับหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยเนี่ยล้นเหลือการกินการอยู่ก็มีความสุขดีอะไรดี แต่คุณก็ต้องปลง ถ้าคุณทำสิ่งไม่ดีไว้เนี่ย เขาก็จะเปิดเป็นพลังงานที่ไม่ดี แต่ถ้าคุณทำความดีไว้เนี่ย เหมือน ทำบุญช่วยเหลือคนไว้อะไรไว้เนี่ย ทำดีกับพ่อกับแม่นะ ความดีนั้นก็จะ มาช่วยเหลือคุณ แต่ถ้าคุณทำไม่ดีในอดีตเนี่ย ก็จะมาเป็นเจ้ากรรมนายเวรกับคุณ วันนี้เป็นวันเหมือนว่าที่พูดนี้ไม่ได้เป็นไม่โดนทุกวันนะคะ คือวันนี้นะ ถ้าสมมุติว่าอยู่ดีๆก็หกล้มหรือเป็นอะไรหรือว่าเจ็บป่วยเนี่ย ก็คือก็เท่ากับวันวันนี้คนคนนี้ ไม่ได้อดีตเนี่ยมีทำเรื่องไม่ดีไว้ วันนี้เขาก็เลยมาตามนะคะ ความสุขของคุณจะใช้ต้องไม่ไม่ต้องมีการสังสรรค์อะไรชีวิตคุณได้จะปลงเออ วันนี้เราได้เท่านี้นะ วันนี้เราเป็นอย่างนี้นะ วันนี้เรา มีทุกข์นี้เราปลงเราปลงแล้วเราชีวิตเราจะผ่านไปได้ เพราะบุญกุศล พลังงานแห่งเทพที่ติดตามตัวคุณเนี่ย ให้ความสุขให้ความอุดมสมบูรณ์กับคุณ ถึงคุณจะไม่มีไพ่หนึ่งเหรียญ แต่ไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ย ให้ความอุดมสมบูรณ์ ให้ความสุขกับคุณ คุณไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ร้อน เพราะถ้าคุณดวงมีพลังงานเขาเปิดมาว่าคุณเคยทำความดีเนี่ย พลังงานตัวเนี้ย คุณเคยทำความดี คุณก็จะผ่านพ้นไปได้ แต่ถ้าคุณทำไว้ไม่ดีเนี่ย ก็ ก็ต้องรับเข้าไป แต่มันแค่วันเดียวนะคะ พรุ่งนี้อาจจะเป็นวันดีของคุณค่ะ ของคนเกิดวันเสาร์ค่ะ ดูแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ